กล้วยไข่เชื่อมจ้า ราดกะทิหวานหวานมันมันๆ นี่ ไปดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ อ่าจ้า วันนี้ฉันจะเชื่อมกล้วยไข่ นี่มีกล้วยไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน จะเชื่อมกล้วยไข่กินวันนี้ แล้วก็ไว้ให้ มนุษย์กะด้วย มนุษย์กะจะกินกล้วยไข่เชื่อม เดี๋ยวฉันล้างกล้วยไข่ก่อน น้ำใส่เกลือ นี่กล้วยเรา เดี๋ยวเราต้มน้ำเชื่อมก่อน ใบเตยไม่มี ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ใส่กล้วยค่อยๆใส่กล้วยลงไป ก็ค่อยๆล้างกล้วยใส่ลงไป รอเขาสุกนะจ๊ะ ค่อยๆใส่ใจเย็นๆ เดี๋ยวเรามาคอยดูตอน ตักขึ้นได้ เดี๋ยวตอนนี้เราใส่กล้วยก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า สีอย่างสวยเลย เดี๋ยวรอให้เขาสุก อีกนิดหนึ่งแล้วค่อยตักเขาขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้า ตักได้แล้ว ตัก ใส่กล่อง ได้แล้ว เดี๋ยวเบาไฟหน่อย สุก น่ากินมากเลย อ่ะ เดี๋ยวฉันขอตักให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ มันช้า จ้า นี่ นี่โละที่สอง อันนี้ลืมล้าง อันนี้ลืมล้างนะ โยนใส่ลงไปเลย เนี่ย ถ้าไม่ล้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะ สวย จ้ะ สวยงาม นะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำ เดี๋ยวจะมาเสิร์ฟอวดนะจ๊ะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จอีกสองอีกโละนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาอวด จะมากินอวดนั่นแหละ ง่ายๆ นะจ๊ะ อย่างงาม วันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรหรอก ทำแต่ของกิน ขายมะเมียวหมดก็เชื่อมกล้วยต่อ เดี๋ยวนี่กะทิมาแล้ว จะทำกะทิ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเสิร์ฟนะจ๊ะ เสร็จแล้วอย่างสวยงาม โอ้ยทำไม มืดตึ๊ดตื้อขนาดนี้ล่ะ นี่ แต่ไม่ได้ปรับสีเลยนะ แค่ย้ายขยับกล้อง โอ้ยต้องไปถ่ายทางนี้ไหม นี่สวยงามมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำเชื่อมเขาเคี่ยวให้เหนียวอีกนิดนึง ราดนะจ๊ะ สวยจริงเลยกะทิกะทิกะทะ ใส่กะทิก่อน แล้วกะทิฉัน <laughs> ข้นอย่างงาม นี่ โอเคพอแล้วไฟ โอ้ยดูดิเห็นไหม เอามาราดในกล้วยนะ หอมๆนะ เลิศ โอเค แล้วกะทิฉันนี่ อย่างข้นเลย เดี๋ยว ให้เขาเย็นก่อนให้กล้วยเย็นก่อนด้วยแล้วเดี๋ยวจะมาตักเสิร์ฟนะจ๊ะ มาจ้า นี่ เอาสองอันเล็กๆพอ แค่ถ่ายรูป โอ้ย สวยงาม นี่ราดกะทิ ไหน โอ้ย น่ากินมากเลย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เห็นไหม น่ากินไหม เงาแวบเลย มากิน กล้วยไข่เชื่อมกัน อืม อร่อย อืม อันนี้ก็ให้มนุษย์กะเขาไปนะจ๊ะ มนุษย์กะเขา หนึ่งกล่อง ใส่ได้อีกลูกหนึ่ง จ้า โอเค น่ากินมากเลย ไป นะ สีอย่างสวยอะ่ะ